พัฒนาฝีมือแรงงานพะเยา จัดฝึกการซ่อมเครื่องยนต์เล็กเพื่อการเกษตร ให้แก่ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติด วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2567 นายบุญเรือง สุนทรสลิษฎ์กุล ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานพะเยา เปิดฝึกอบรม โครงการฝึกอบรมแรงงานกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ กิจกรรม ฝึกอบรมแรงงานกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพวิถีใหม่ ให้แก่ผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติด ประจำปี พ.ศ. 2567 หลักสูตร การซ่อมเครื่องยนต์เล็กเพื่อการเกษตร จำนวน 18 ชั่วโมง ระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 กุมภาพันธ์ 2567 ณ สถานฟื้นฟูสมรรถภาพพลเมือง กรมการปกครอง กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดพะเยาที่ 2 อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา